สวัสดีครับวันนี้วันพุธนะครับยี่สิบสี่นะครับวันนี้มาพบกับรถแคมรี่นะครับที่เข้ามารื้อเปลี่ยนตู้ คอยล์เย็นนะครับนี่นะฮะตู้คอยล์เย็นนะครับหลังจากที่ตู้รั่วนะครับแล้วก็บอกท่านลูกค้าลูกค้าก็ยังเติมน้ำยาจนเติมไปครั้งที่สี่ที่ห้าก็ไม่ไหวแล้วนะครับเหม็นหลับในรถเลยนะครับนะฮะถ้าตู้รั่วนะครับหมั่นนะครับอย่าพยายามเติมนะครับมันควรจะเปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่าอันตรายมากๆนะครับนี่นะครับ ตอนนี้เรารื้อออกมาแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังจะทำการอัดลมนะครับแล้วก็เอาไปเทสน้ำนะครับเดี๋ยวดูนะครับดูนะครับสภาพตู้นะครับนี่นะฮะ ยาออกมาเยอะอย่างนี้นะครับเดี๋ยวหัวหน้าช่างแมนกำลังจะทำการอัดลมนะครับแล้วก็ไปเทสน้ำกันนะครับ ดูสภาพนะครับไม่เคยล้างนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำการล้างให้ใหม่เอี่ยมเลยนะครับนะฮะ ที่ฝุ่นนะครับสุดยอดจะไปทำให้ตู้ตันได้ยังไงนี่นะฮะ นะครับ ถ้าท่านไม่อยากให้รถสวยๆของท่านนะครับต้องมาทำการรื้อคอนโซลอย่างนี้นะครับ ควรหมั่นล้างแอร์ทุกๆหนึ่งปีนะครับสำหรับรถญี่ปุ่นนะครับถ้าเป็นรถยุโรปก็ ควรหมั่นล้างแอร์ทุกๆแปดเดือนนะครับหรือสิบเดือนนะครับนะเพราะสภาพอากาศ ที่บ้านเขากับบ้านเราไม่เหมือนกันนะครับแต่ลายผลิตนะครับเขาเน้น เป็นลายผลิตของยุโรปนะครับ แต่รถญี่ปุ่นนะครับผลิตที่บ้านเรานะครับยังไงก็ได้นะครับ อากาศจะร้อนแค่ไหน ก็ทนได้นะครับ นี่นะครับ ดูนะฮะ รั่ว อย่างนี้เลยนะครับเห็นไหมฮะ นี่นะครับ สำหรับการตู้รั่วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า อย่าลืมนะครับควรหมั่นล้างแอร์ทุกๆหนึ่งปีนะครับหรือสิบเดือนนะครับเพื่อที่จะให้ตู้ แอร์ของเรานะครับไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะครับ สรุปเปลี่ยนคอมใหม่ด้วยนะครับเพื่อตัดสินปัญหานะครับนี่นะฮะแคมรี่ ก็เปลี่ยนคอมลูกใหม่นะครับ โอ อี เอ็ม นะครับนะฮะแล้วก็เปลี่ยนแผงใหม่นะครับ เท่ากับว่าคันนี้จบเลยนะครับนี่ฮะเปลี่ยนแผงใหม่นะครับเปลี่ยนแผงใหม่มันไม่ได้แกะเลยนะครับ นี่นะฮะ นี่คือ แผงคอยล์ร้อน กับคอยล์เย็นนะครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยคันนี้ถือว่า แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรถแคมรี่นะครับคันนี้เข้ามาเปลี่ยนคอมแอร์นะครับเปลี่ยนตู้แอร์แล้วก็เปลี่ยนแผง คอยล์ร้อนนะครับไล่น้ำยาแอร์ทั้งระบบนะครับเดี๋ยวเราจะไปวิ่งวัดอุณหภูมิกันนะครับว่า อุณหภูมิที่เราได้เป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ สิบหกจุดสอง นะครับ รถจอดอยู่เฉยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปวิ่ง วัดอุณหภูมิกันนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะวิ่งนะฮะจาก สิบหก เมื่อกี้นี้นะครับ เข้ามาก็ลดไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือการวิ่งเทส วัดอุณหภูมิจริงๆให้ลูกค้าดูนะครับนะฮะเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับว่าวิ่งรอบเลียบทางด่วนแล้วจะได้เท่าไหร่นะครับ ลงมาที่หกองศาแล้วนะครับ แล้วก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับ องศาถือว่าดีมากๆเลยครับ แค่เก้าก็ผ่านแล้วครับ นี่ได้ถึง ห้าจุดเก้า นะครับ ลงมาเหลือ วิ่งต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าลมต้านก็จะ ลงมาเหลือ ห้าจุดศูนย์ นะครับ ถือว่าผ่านนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอป เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา ฝากกดติดตามอีกช่องทางหนึ่งในช่อง TikTok ด้วยนะครับ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ